สวัสดีครับท่านผู้ชม เลิกงานมาคิดอยากตำบักหุ่งซั้นเด้ครับ ออกมาหลังบ้าน มาเก็บบักเขือเทศสำหรับไปตำบักหุ่งครับ พู้น บักเขือเทศมีแต่หน่วยงามๆ เลยครับ พืชผักสวนครัวจากหลังบ้านสดๆ ครับ หลังจากนั้นก็มาเก็บผักบุ้งครับผม ผักบุ้งก็มีแต่ยอดงามๆ ต้นงามๆ เลยครับ พู้น ผักปลอดสารครับพี่น้อง หลังจากเก็บผักบุ้งเรียบร้อย สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็บักนาวล่ะครับ นี่บักนาวที่ปลูกไว้ เต็มเลยครับ พู้น ดกคักปะโธ่ หน่วยงามๆ น้ำหลายๆ เลยครับ นี่ เอาสองหน่วยพอครับ นี่ผักบุ้ง นี่มะเขือเทศครับ ส่วนประกอบได้แล้วก็เข้าครัวมาครับ มาทำการเด็ดผักบุ้งเพื่อสิเอาไปล้างครับ ใบที่บ่งาม อันบ่งามก็เด็ดออกครับผม เอาแต่ยอดงามๆ ไปกินนะครับ ล้างเรียบร้อย ทำความสะอาดครับ ต่อด้วยการยำบักหุ่งครับพี่น้อง ยำบักหุ่งสำหรับตำ เบิ่งลีลาฝีมือการยำบักหุ่งครับ สุดยอดแท้เด้ครับ นี่ <laughs> ย่องเจ้าของไปซะแล้ว <laughs> บ่มีคนย่องก็ย่องเจ้าของเอาครับ เอา เบิ่ง ของแท้อีหลีแหละครับ บ่ได้ย่องเด้นี่ บ่ได้ย่องเจ้าของเด้ครับ มันของแท้อีหลีครับผม เบิ่งแต่ฝีมือการยำการฝานบักหุ่งก็รู้ได้เลยครับว่ารสชาตินี่สุดยอดแหละครับ ยำไปฝานไปครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสิใช้เวลาแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันหน่วยใหญ่เด้ครับ บักหุ่ง กว่าสิฝานแล้วยำแล้วก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับผม นี่แหละเนาะครับพี่น้อง พืชผักสวนครัว ปลูกไว้ก็พอได้กิน พอได้เก็บมากินนะครับ ยามอยากยามหยังก็ย่างออกไปเก็บเอามากินนะครับผม มันอยู่ใกล้ๆ ง่ายๆ คันเฮาบ่มีมันก็ต้องได้ออกไปหาซื้อเพิ่นล่ะครับ คันอยากก็ได้ คันเฮามีแล้วมันก็บ่ได้ไปซื้อยากนะครับ ย่างออกไปเก็บเอามาเฮ็ดได้เลยนะครับ พื้นที่อยู่นี่ก็บ่หลายปานใดเด้อครับผม พอได้ปลูกอย่างละต้นสองต้นเท่านั้นเด้ครับ พื้นที่บ่หลาย นี่ ยำแล้วเด้อครับบาดนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตำเลยครับบาดนี้ นั่นๆๆ เพิ่นมาหยอกเฮาเด้นั่น เอ้ย นี่ ยิ้มเอียมก็อยากมาหยอกคือกัน
พ่อจะตำส้มตำเหรอ
ส้มตำค่ะ
อยากกินส้มตำจังเลย
โอเค ตำให้นี่แหละ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูกินขนม
เออ อ่ะ เดี๋ยวพ่อทำ
วัตถุดิบส่วนประกอบเฮาก็ตามนี้เลยครับ กระเทียม แน่ๆๆๆๆ อย่าหยอกอีกนะมันเอ้ย บักพริกครับ ตำ ตำลงไปครับผม ตำละเอียดแล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศเด้ครับ ปาดบักเขือเทศใส่ได้บาดนี้ นี่ ใส่ละ บักเขือเทศมาแหม นี่ที่เฮาเก็บมาว่าหั่นนี่ สดๆ จากสวนเลยครับ ปาดไปเลย ปาด ปาด ปาดครับ ใส่ให้เบิด เบิดอยู่บ่ โอ้ย จ่งไว้เฮ็ดหยังดี เอา ใส่ตามความพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่บักนาวสดๆ ครับผม บีบใส่เลย หลังจากนั้นก็ตามด้วยปลาร้าล่ะครับผม ตำบักหุ่งนี่มันขาดปลาร้ามันก็บ่อยากนัวปานใดเด้ครับ มันต้องมีปลาร้าเด้ครับ ส่วนประกอบสำคัญ ผงชูรสครับผม ใส่ผงชูรสไป ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับ เพิ่มความนัว หลังจากนั้นก็น้ำตาลเล็กน้อยครับผม แล้วแต่สิปรุง แล้วแต่รสชาติของผู้ใด ส่ำใดมักส่ำใดก็เฮ็ดเอาครับ หลังจากคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยเส้นบักหุ่งนะครับผม ที่เฮาสับไว้ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป ตำ ยั่วๆๆ ให้เข้ากันล่ะครับ ขั้นตอนกรรมวิธีบ่ยากครับ แค่นี้เอง ตำบักหุ่ง หลังจากนั้นตำเสร็จแล้วก็เข้าสู่การชิมนะครับ อ้าว เป็นจั่งใด ของแท้แหละครับ เทื่อเดียวผ่านนะ ใส่จานไปเลยครับ พร้อมเสิร์ฟ เบิ่งหน้าตามันบาดนี้ นี่ มา ไปกินข้าวนำกันครับพี่น้อง พุ้นได้มีปลาเผาถ่าอยู่พุ้นเด้ครับ ซื้อปลาเผามาตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลานิลเผา เอามากินกับตำบักหุ่งนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ